นี่นะครับ บรรยากาศหลังฮ้าน มานอน มานอนนี่เลยบ่
มาแต่โดม
อ๋อ มาแต่โดม
มาอยู่นี่หว่างชั่วโมง
อืม ครับฮักแพงหลับแล้ว นอนโลด คิดบอมก็นอน นอนแบบเชิดไปจั่งซี้ไปเบิ่งอ้ายมอดครับ
สิหลายสิน้อยก็
สวัสดีครับ
สิหลายสิน้อยก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าอยู่กับผมนี่แล้ว
โอเคโอเคว่ากัน
มื้อแรงเดี๋ยวสิเอาขึ้นไปให้ช่วง
เซอร์ไพรส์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 เออ
โชว์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เว้าเรื่องหยังนี่เว้าเรื่องเงินติ
หวัดดีน้องอั่งเปา
สวัสดีครับพี่อังเปามาฮอดแล้ว
สวัสดีครับ
อืม
คือได้ฮีดังมื้อนี้
ใส่ซื่อๆอยากใส่
อ๋อ
เออใช้กูกู
เสริมความรอบ่
บ่
แม่น
ปานผมเลยนี่
บ่ไอ้ใช้ใช้กูกูคนกูถามมันบ่
โอ้ย ไอ้มอดนอนไสไปนอนไสมานอนนี่บ่
อ้ายก็นอนแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ ก็คือการแสดงมันก็บ่ได้
บ่มาแต่ไสไปพักอยู่ไสมาพักอยู่หน้างานนี่บ่
มื้อเนี้ย บ่พักอยู่พู้นเลย ดีครับ
พักอยู่ไสอยู่พู้นเลย
พักอยู่วัดน่ะ ตื่นมาก็
อ๋อออกมาจักโมง
ออกมาก่อนก่อน อั่น เวทีเสร็จอีกเดะ
อ๋อ
แต่พี่ก็มาเรื่อยเรื่อยเดะ พี่ไปจักไปเส้นใดต่อเส้นไหนบ่รู้ แต่ว่าว่าแต่มาฮอด ไปทั่วทีปทั่วแดน
อืม
อันนี้ เมื่อกี้ถามพี่ขมอดไปแล้วกินข้าวนี่ทั้งพี่กินข้าวยัง
กินแล้วครับ
อืม
ก็คนมากก็กินแค่หัวอาหารไม่มาไอ้เนาะ
กินหยังก็กินหัวอาหาร
เออ
อาหารแปลกอาหารแห้ง
อาหารเม็ดเพชรจี
โอ้ย
คน คนอิหยังมันถ่ายใหญ่กะด้อกะเดี้ย
คือว่าไทยไง
ว่าสิเอาข้าวโพดต้มให้กินบ่เอาแหม
โอ้ย
โอ้ย
แนมหน้าเราอีก
แต่บางมื้อข้อยเอาเสื้ออั่นซี้นแห้งมาให้เลา เลายังบ่กินเนาะ
เรากินพุ่น บักซีดาพุ่น
ดีแล้วข่อยบ่แจ้งตำรวจจับอะ
อืม
เป็นหยัง
ข้อหาหมิ่นประมาท
หมิ่นประมาทหยัง
ห่วยข่อยแจ้งตำรวจจับเดี๋ยวไม่หลายคนอยู่เด้
เขาสิมาจับหยังศาลเพิ่นก็พิจารณาอยู่ดอกเพิ่นมีน้ำใจเพิ่นเอาข้าวโพดต้มให้
เออบ่
เออ
กิน
ข่อยแจ้งตำรวจจับอีนางหนึ่ง
อืม
หาเครื่องเขานี่ล่ะ
อืม
ของมันเสีย มันอยู่ในเต็นท์เนาะข่อยก็ไป
อืม
ของเสียโทษข่อยแบบนั้น
อืม
อืม
โทษว่าจั่งใด
ว่าข่อยลัก
เอาได้รักบ่บัดนี้
โอ้ลักจังไหนแปลงสีฟันก็เสีย
เออ
หวีก็เสีย
เออ
อา
มึงเบิ่งกูเสียกูสิลักบ่ลักมึงเบิ่งเสียงมึงเอาอหย่างคำใดเว้าเนี่ยเอา
โอ้
เออเนาะ
เออเนาะเข้าใจเนาะ
อืม
ฮะ
บ่อยู่เทิงฮ้านบ่เล่นดอกเทิงฮ้านบ่เล่นเล่น
เห็นไม่ได้
นี่
บ่
แต่อยู่นี่แหละ
เฮ็ดหน้ารอๆให้เบิ่งเนี่ย
อย่าฟ้าว่าอย่าฟ้าว่าอืม
ฮะ
อืม
เดี๋ยวนะ
เฮ็ดหน้ารอๆให้เบิ่งเนี่ยสู้กับพี่ขมอดนี่ได้บ่
โอ้ยอ้ายเรารอแล้ว
เอารอตอนอายุสามสิบ
เอาละ
คนคนอิหยัง
เอาอายุ
คนอิหยังเอาปาก
เอาจังซี่เอาจังซี่
คนอิหยังเอาปากกินดังเจ้าของได้
กันพี่น้องอย่าเบิ่งเขากลุ่มปิดผู้แลง
โอ้ย
แต่ว่าก่อนจะเข้ากลุ่มปิดนี่ขออนุญาตแชร์เพลงบอสถูกกันเด้อ
โอ้ยตอนนี้
โอ้ยแชร์หลายแล้วข้อยแชร์หลายแล้วมื้อนี้
แช่ไปเมดมือเลยมื้อนี้ยังบ่ทันได้นอน
บ่เออ
เมาอยู่เมดมือเลยครับ
ข้อยก็บ่ทันได้แชร์อยู่
บ่ แชร์หน่อยแชร์หน่อย
แชร์ทำไมอะ
แช่แช่แช่เลยครับ
แชร์ไปไสฮึ
นี่ครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องฝากพี่น้องไว้
เอาแชร์หน้าเฟซเจ้าของตัวพี่
บ่
สมีนะครับพบพ้อกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ
เอาแล้วเร็วแท้ทางนั้น
ก็หนา
เงิดหลาย
เอาพี่มาเดี๋ยว
เวลา อั่น เข้าหลังร้านนี่อั่นเวลา
ถ่ายรูปติ
FC ขอถ่ายรูปนี่ต้องเป๊ะเดะ
หนึ่งสองสามหนึ่ง
โอ้
โอเค
หน้าหยังปากคือเป็นจั่งซั้นเงิดหลายมื้อนี้มากับไผ
ไม่กับแม่บ้านนี่ก็ล่ะ
มาแล้วติมานำกันเอา
มื้อก็กลับแล้วมื้อก็กลับมันอยู่ใกล้บ้านนะ
บ้านอยู่ไสนี่
หนองคาย
เห็นหนองบ่
อุ๊ยตาย
อืม
แอดดี้อย่าไปอยู่ใกล้หนองหลายเด้อ
เห็น เป็นหยังอะ
เรื่องอ้าย
ตกไปนี่บ่ยั่งจักหน่อยนี่
คือว่าครับ
ปลาตอดกินหมด
โอ้ปอบตั้งใจ
ว่ามันเหยื่อแหม
เออ
คนบ่แม่นเมียบ่แม่นขนมปัง
บ่แม่นขี้ไก่เดือน
ขาดเฮาอุตส่าห์ว่าขนมปังมันว่าขี้กระเดียดมันปลอมนะ
เออ โอ้ย
ไปเฮาจั่งใด
ฮะ
โทรหาไว้ทีมงานนะ
อะไรเกาะ
โทรหาทีมงานตอนใดไม่ได้นับ
บ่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 ได้บ่ได้โทรอ่านอ่าน
บ่บ่ไอ้เออ
มื้อนี้
มีผู้ใดอ่านไหม
มื้อนี้ มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้โชว์ใหม่ของอ้ายคำมอดนะครับ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เขากลุ่มปิดไปเลยพี่น้องมื้อนี้ เขากลุ่มปิดนะครับ แล้วก็มีโชว์ใหม่หลาย ๆ ของศิลปิน
ครับครับ
นะครับ มื้อนี้ก็ส่วนน้อยมอดสิมาโชว์หยังนอกจากตลกนะครับ ก็เป็นในนามศิลปินนะครับ ผมไม่ว่าสิเป็นเพลงใดพี่น้องก็ต้องเข้าไปติดตามในเอ่อกลุ่มปิดเนาะ
แม่น
กินข้าวกินน้ำไปนี่
ทันได้กินอยู่ทันได้กินข้าวโพดต้มอยู่มั้ง
เดี๋ยวมานั่ง มาอยู่จอดรถอยู่ใกล้ศาลแท้ๆ
บ่เป็นหยังดอกเพิ่นอั่น
ไอ้เก๋เจ้า เขาสิแยกแยะบ่ออกเดะว่าไหนเจ้าที่
เราสิบายไผนะ เราสิบายไผมาหอดสิย่อมือไว้
สถานที่ตรงนี้นี่จำได้ว่าแค่ว่ามาเบิ่งเปิดปิดวง ไปได้การอัดเพลง อืม
เอ็ดดี้ผีกองกอย
ดี้ศรีธัญญา
โอ้ยเนาะ
ศูนย์หกสี่สี่ศูนย์
ให้เบอร์เขาเฮ็ดหยังเวลาย้ายรถจั่งซี้บ่
อืม
เอาเบอร์ไว้ท้ายรถ
เออเบอร์ติ ติดจั่งซี้ล่ะ เวลาเขายิงเขาจั่งยิงบ่ผิดตัว
เออ
โอ้ย
ป๊าด
ต้องหา
โอ๊ย พี่นี่บ่ติดเลยเดะ
เป็นหยัง
สิไปติดคำมุงคำม่วนนำรถนี่บ่เอาเลยพี่ เพราะว่ามันมันมองได้สองมุมสองอย่าง
หลายอย่างหลายอย่าง
ความปลอดภัยของตัวเอง เราไม่รู้หรอกว่าใครรักเราชอบเราบางที
แม่น แม่นแม่นแม่นก็แม่นอยู่กัน
คนที่เขามามาดูเราเนี่ยหรือ
แล้วข้อยไปรื้อช่อง YouTube ข้อยออกก่อน ทางหลัง
เห็นบอกแต่ก่อนครับ
โอ๊ย อันจั่งซั้นบ่เป็นหยังดอกคำว่าอั่งเปาอะ
เป็นคือเก่าเขาก็รู้ว่าเป็นข้อยเนาะ
เชื่อ
อันนั้นข้อยซังข้อยเฮ็ดได้ก็แม่นข้อยคิดอยู่บางมื้อก็ได้แบบว่ามันน่าติดไว้เลย
โอ๊ยบ่เอาเลยเดะพี่บ่ติดเลย
แต่ว่าเบอร์โทรข้อยบ่ติดแน่นอน ข้อยบ่ติดเบอร์โทรข้อยบ่ติดเลย
เบอร์โทรซุมื้อนี้ไอ้นั่นมันเอาไปเฮ็ดได้เดะ อะไรนะเขาเรียกว่าไอ้
มิจฉาชีพเหรอ
พวกมิจฉาชีพอะ
อืม
สามารถเอาไปเฮ็ดได้ หรือว่าจั่ง ก็แล้วแต่ดอกวะ มุมมองสมัยซุมื้อนี้ แต่ว่าจะให้พี่ติดชื่อว่าหวัดดีครับหวัดดีครับ ติดชื่อว่า อั่น คำมอด พ.ขุนเดชให้คนรู้จักว่ารถคันนี้รถคำมอดบ่กล้าติด
บ่บ่ข้อยก็บ่ติด
เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ในที่เจี้ ที่แจ้งตลอดเราไม่รู้ว่าใครรักเราเกลียดเราใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
ไอ้ถามว่าคนเกลียดบ่มีดอกพี่ก็บ่เคยทำให้ผู้ใดเกลียดดอก มีแต่ทำเฮ็ดให้คนรักนั่นล่ะแต่
ข้อยบ่เคยเฮ็ดให้ไผเกลียดแต่ว่าข้อยก็เกลียดเจ้าของเองข้อยเอง
บางครั้งคนเราเข้าใจผิดมันมีไง
บางคนมันหมั่นไส้ก็มี
เข้าใจผิดมี เพราะฉะนั้นเราไม่ติดดีกว่า ไม่ให้รู้หรอกว่าเราขี่คันไหน ไม่ได้อายใครนะ ขี่รถเก่าไม่ใช่ว่าอายนะ
อื ม
แม้นสิมีรถใหม่ก็ตาม
บ่อายดอก ว่าแต่ไผได้มาได้
มีรถใหม่ก็บ่ติด
ว่าแต่
บ่กล้า
ว่าแต่ อั่น หาเงินให้เรา
ใช่
ดีเบิดว่าจะเป็นรถเป็นบุญเป็นคุณนี่ ออกวัดนี่ได้30นั่น
อืม
คันเลขกลับเลขเก้าเป็นหกเด้นั่น
งวดหน้านี่ก็ย้านแม่น
หือ
066 อยู่เด้องวดหน้านี่
อืม
ห้องอัดน่ะบ่เป็นไหนดอกค่อยนี่
คุยกันมันสิออกไปจั่งใด เล่นกันจั่งใดซั้นเดะ บางเทื่อพี่ก็
เศร้าเว้าแล้วเรื่องเลข
สี่โมงก็คุยกันไคแหน่เนาะ
ก็บอกกันติล่ะ
อื้อ ห้าโมงแล้ว
นั่นแหล้ว
ตลกใหม่บ่มื้อนี้
ว่าซั้นแหล้ว
ต้องกะ ก็นัดคุยกันว่าจะจั่งใดจั่งใดก็คุยกัน
คือตัวในกลุ่มคุยตลกใหม่ครับซ้อมตลกใหม่ครับ
บ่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 ยากดอก
โอ๊ย ก็บ่กล้าล่ะเนาะ
บ่บ่บ่ยาก คนใหม่มาอยู่นี่พวกพ่อหลอดพวกไอ้เนี่ยไอ้แอดดี้ไอ้เนี่ยพวกอีเวอร์เนี่ยเขาบ่เว้ายาก
อืม
ผู้เว้ายากเขาเจ้าบ่อยู่แล้ว เขาเจ้าออกไปเบิดแล้ว
บ่
<laughs> ไม่ยากดอก
อ๋อ
เว้ากันง่ายอยู่ต้าวติล่ะต้าวกันก็มาโลดแหล้ว แอดดี้ติล่ะต้าวหมู่ยามว่างนี่เจ้าก็ต้าวหมู่
เกาเหลา
ซ้อมแล้วนัดกันแล้ว เดี๋ยวมา
นั่นเห็นบ่บักเงาะ
อยู่นี่ล่ะนี่ อยู่ อั่นศาลหน้าศาล
อยู่ข้างศาลอยู่หน้าห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ครัวแหมห้องน้ำ
ห้องน้ำพ่อใหญ่แหลมรถพ่อใหญ่แหลม
ห้องน้ำทางส้วมนี่แหม
ไผอื้อหือโอเคเอาพี่น้องคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็ให้ตลกเพิ่นว่ากันไปนะครับหน้าที่ไผหน้าที่มันหน้าที่ข่อยคือถ่าย YouTube
ครับ
โอเคเจอกันครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากน้องขอบคุณ
ครับ
FC ทุก ๆ ท่านเด้อที่อยู่ในช่องยูทูบของอั่งเปานี่
อั่งเปาลำเพลิน Official
เออ
ครับ
นั่นเด้ ครับ
โอเคครับ
เบิ่งแยงกันเบิ่งแยงกันครับ
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะอ้ายเนาะครับ
สวัสดีครับ